เดี๋ยวเราจะพามาดูร้าน lamalila ที่เรามาถ่ายคลิปนี้กันนะครับ ว่าบรรยากาศสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวให้ทั้งคู่เนี่ยพาทัวร์นะครับเดี๋ยวเริ่มกันเลยนี่คือบรรยากาศด้านหน้านะจากประตูถนนซอยสิบเอ็ดตรงนั้นนะโต๊ะนี่นะฮะพอเลี้ยวเข้ามาปั๊บจอดริมนี้ได้หมดเลย
ได้
นะฮะเนี่ยครับเข้ามาเข้ามาปุ๊บนี่คือบรรยากาศหน้าร้านตรงนี้ open มีชั้นสองด้วยเหรอ
อ่าชั้นสองเป็นโฮสเทลค่ะ
อ๋อชั้นสองนี่ครับเข้ามาพักได้คืนเท่าไหร่
จะเดินทางลองเดินขึ้นไปดู อ่าหัวละสามร้อยห้าสิบค่ะทั้งหมดใช่
หัวละ ส่วนใหญ่เป็นต่างชาติใช่ไหม
ใช่
เมาไม่ขับไง
นี่นะฮะ
ด้วย ด้วย
ด้วยคือกินที่นี่
เมาไม่ขับ
กินที่นี่ใช่
นอนที่นี่
ใช่ยันหว่างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็เดี๋ยว มอมให้มอมลูกค้าให้เมาแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะ
อ๋อ ส่วนใหญ่คือมองไม่เป็น
ใช่ค่ะแล้วก็ล็อก
ใช่แล้วก็นอนนี่เลย
พี่จะนอนนี้ขึ้นบนเลย
แล้วก็ล็อกขึ้นไปข้างบน
ใช่ ใช่มันจะเป็นอย่างเงี้ย step นะ
ห้องหนึ่งห้องหนึ่งรับได้กี่
ใช่ใช่ค่ะ
step อะ
คนห้องหนึ่ง
ห้องหนึ่งแปดคนแล้วก็มีห้องเดี่ยวห้องเดี่ยวว่าลูกค้าถ้าเกิดจะเป็นคนไทย
โอ้ไม่ขาย ปาปาร์ตี้ก็ได้นะ
อ่าฮะ
คนไทยก็จะมีแค่ห้องเดียวถ้าเป็นห้องเดียว
ราคามีคนไทยต่างชาติเหรอ
อ่าถ้าเป็นรายการแปดร้อย
อ่าฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ถ้ามาจากรายการนี้ใช่ไหมคะ
ถ้ามาจากรายการ
โปรโมชั่นอะไรบ้างเอา
ถ้า
โปรโมชั่นอะไรบ้าง
งี้อ่ะ เอาเครื่องดื่มก่อน
เครื่องดื่มเขาโฆษณาได้ไหม
อ่า
โฆษณาไม่ได้เลย
ไม่ได้
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ามิสเตอร์ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เดี๋ยวเครื่องดื่มเดี๋ยวมามาคุยที่
อ่า
ที่พักอะคะที่พักลดกี่เปอร์เซ็นต์
ร้านเนาะอ่า ที่พักเนี่ยข้างล่างเนี่ยแปดร้อย
แปดร้อย
อ่า
อ่าข้างบน
แปดร้อยนั้นได้กี่คน
สองคนค่ะ
สองคนนะครับแปดร้อยข้างบน
ค่ะข้างบนเป็นอ่าห้องนอนรวมหัวละสามร้อยอ่ะ
นอนรวม อ่าฮะ
อ่า
อ๋อนอนรวมนี่ได้กี่คนนะประมาณ
ถ้ามาจากอาชีวะทีวี แปดคนค่ะ
โอ้โหห้องใหญ่นะ
ใช่ค่ะเป็นเตียงสองชั้นเป็นเหมือนแบบเป็น้
โอ สำหรับแก๊งมาเลยนะ
ใช่ใช่
ใช่
มาปุ๊บขึ้นเลย
ใช่
ขึ้นเลย
เฮ้ยสุดยอดเลยนะผมเพิ่งเห็นนะอ่านี่คือด้านหน้า
ค่ะ ค่ะอันนี้อ่า
เอาด้านไหนก่อนฮะ
อ่าทาง
ข้างในข้างในก่อนไหม
อ่าทาง
เอาด้านเล่นสดก่อนอ่ะมีดนตรีสดอ่ะเดี๋ยวพาเดินหน่อย
อ่าเล่นสดเล่นสดแต่อันนี้เก็บไปเพราะว่าเขางดอยู่อันนี้เมื่อกี้อาจจะ
อ่ะเดี๋ยวเดินเข้าไปเลย
คาราโอเกะก็มีนะ
อ่าอันนี้อันนี้ขอไปนี้ก็ได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าใครมาจัดเลี้ยงก็จะเป็นห้องจัดเลี้ยงได้จัดวันกงวันเกิดเด็กลูกเด็กเล็กแดงได้หมด
อันนี้คือสำหรับต้องการความเป็นส่วนตัว
ใช่ค่ะ ใช่ก็คือแบบมาแบบเฉพาะกลุ่มอ่าก็ได้แบบก็คิดราคาปกติค่ะอาหารไม่ได้แบบว่าเป็นมีค่าห้องห้าห้องอะไร
คือจะเหมาห้องก็ได้ ครับ อ่าฮะ
คือปกติ
อาหารส่วนใหญ่ที่ร้านจะเน้นอาหารของไทยหรือว่า
อ่ามีทุกอย่างค่ะอาหารกับแกล้มกับข้าวอาหารจานเดียวสเต็กสปาเกตตี้
ครับ ครับ อื
หลากหลายค่ะ
มครับนี่นะฮะบรรยากาศผมว่าโอเคเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วเวลาเล่นสด
เล่นสดจะเล่นข้างนอกตรงนี้แต่ตอนนี้เก็บเก็บใช่ค่ะตอนนี้เอ่อก็
เอาตรงนี้ใช่ไหม นี่คือเวลานักดนตรีมาก็นั่งด้านนี้หันหน้าออกด้านนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ช่วงนี้ดนตรี
อ่าไม่ได้เล่นไม่ได้
ดนตรีใช่ค่ะตอนนี้เพลง
ขึ้นไปร้องเองก็ได้ใช่ไหมคะขึ้นไปร้องเองก็ได้
ร้อง
ร้องเองได้
ดนตรีนี้จะเป็นกีตาร์โปร่งหนึ่งตัว
โฟกค่ะ ใช่ใช่ค่ะถ้าจะเห็นในเพจก็จะมีน้องน้องเก่ง
เท่านั้นแล้วก็นักร้อง อ๋อ
เล่นอยู่
นี่นะครับ
ลองดู
โอเค
ก็จะเข้ามา
อันนี้ส่วนด้านในและด้านในเครื่องดื่ม
ห้อง
ต่างๆนานานะฮะ เดี๋ยวให้พี่หลังไปเบอร์เอาเองนะครับ อ่า อันนี้นะฮะก็จะเป็นเคาน์เตอร์
ค่ะก็จะเป็นเคาน์เตอร์
ก็จะมีเดี๋ยวนะอันนี้มันรวมไปถึงพวกค็อกเทล
ค็อกเทลใช่ค่ะค็อกเทลเป็นมัน
เรา ผสมเอง
ใช่ค่ะ
เออ
บอกกันทุกอย่าง
ทำเอง
เก่งอ่ะไปเรียนมาหรือเปล่าครับหรือว่าไง
ค่ะ ค่ะก็นิดหน่อยค่ะ
แล้วก็มีกาแฟ
ใช่
อืมสุดยอดเลยนะ
ค่ะ
อันนี้ก็สำหรับ เหมาห้องได้ไหมหรือว่าเป็นนั่งเป็นโต๊ะสองโต๊ะมีสองโต๊ะปกติมีสองโต๊ะ
ใช่ค่ะมีสองโต๊ะก็คือแบบเข้ามา
อันนี้ดูนิดนึงอันนี้จะเป็นลักษณะเคลียร์ถ่ายนะครับแต่จะมีสองโต๊ะอย่างนี้นะฮะ
เคลียร์ ใช่ สามารถได้
โอ้
ต้องไปดูห้องพักนะ
คนแบบชอบอากาศร้อนอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
อ่า ขึ้นไปดูห้องพักกัน
เดี๋ยวไปดูห้องพักกันอ่าเผื่อว่าคุณกินแล้วคุณกินประเภทกินทิ้งตัวเพราะกินทิ้งตัวเนี่ยผมเชื่อว่ามีเยอะมาที่นี่เลยเดี๋ยวไปดูกัน
อ๋อไม่ถามไง ห้องข้างล่างห้องข้างล่างคนเพิ่งคนพักเพิ่งออกไปก็เลยทำไม่ทัน
ครับ
ของห้องข้างบนเลยค่ะ
ตรงต่างๆ นี่นะครับบรรยากาศสำหรับ ทุกท่านที่ชอบการกินแบบ กินแล้วนอนเลยกินไหนนอนนั่นนี่นะฮะที่นี่มีเป็นสัดส่วนมาก
จำกุญแจ กุญแจเหรอเจอ
ดูนะฮะบนนี้
จะประตูเข้าอีกทาง
นอกจากคุณจะนอนพักได้แล้วเนี่ยคุณมากินตรงนี้ต่อได้ ตรงนี้ก็สบายๆโล่งๆเปิดๆนะครับ นี่นะครับจากฝีมือผู้หญิงตัวคนเดียว
แป๊บนึงนะคะกุญแจ ตัวเดียว
เหลือกันเดียว
สู้มันทด
คุณ
ใช่
จัง
ติ้งคุณติ้งคุณดูคุณดูว่าเขา
โสดด้วยนะ
ออกแบบเองทุกอย่าง
เออตัวคนเดียว
วนตรงนั้น เนี่ยออกแบบเองนะเด็กไทยวินะครับผมบอกว่าโรงเรียนเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะ
เห็นไหมไม่รู้เบอร์
สักครู่นะครับปกติไม่ค่อยขายเองฮะ วันนี้ลงมือเองใจเย็นครับ
ไม่เวลาเมาแล้วขายได้นะ
ไม่เป็นไร ไม่ไม่เข้าทางไหม
ไม่ได้
เอาไปพาไปทางนึง
อ่ะ
เอาอย่าง
เข้าอีกทางนึงอนำครับนำนำ
อันนี้กุญแจลืมไปว่า ไปได้หลายทาง
ด้านหลังเหรอติ้ง
อันนี้ก็ข้างหลังก็จัดวันเกิดไงเด็กมาจัดวันเกิด อันนี้ด้านหลังด้านหลังไม่เดินผู้ชมสวนด้านหลังอะ ชนสวนด้านหลัง
ข้างหลังก็มีที่นั่งอีกเหรอ
ค่ะอันนี้เป็นเหมือนที่เข้าที่พักด้านหลัง
อ๋อผมนึกว่าประเภทแบบไม่ไหวแล้ว
ใช่ค่ะ
มานั่งอ้วกตรงนี้ไม่ใช่นะอ่าอันนี้นะครับสำหรับคนที่พักอยู่
ค่ะอันนี้ห้องครัวเชิญค่ะ
ก็จะมานั่ง ผ่อนคลายต่างๆนะอ่ะไปครับไปดูกันด้านบน เป็นทางขึ้นอีกทางนะฮะ
ลึกลับน่าดูเลย
ลึกลับมันสามารถได้หมด ก็ไม่เคยขึ้นใช่ไหม
ใช่ นี่
โอ้โห
โอ
เฮ้ยผมว่าโอ้เคเลยนะ
ค่ะ
นี่นี่คือแปดคนที่บอก
ใช่
เนี่ยพอคุณเมาเสร็จคุณกินให้เต็มที่เลยนะ
อันอันนี้ปาร์ตี้ได้เลยใช่ไหม
คุณขึ้นมาต่อได้
ใช่
ใช่
ถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่อยากนอน คุณมานัวกันนี้ต่อได้เลย
มีนัวด้วยเหรอ
อ่ามานัวนี้ต่อได้นี่คุณดูนี่
มีนัวมีนัวมีนัวนะมีนัว มีตัวต่อ
มีนัว
กำลังจะบอกว่าเกเรทีเอาดีให้ได้เนี่ยมีจริงๆนะฮะนี่ดู
อันนี้ช่วงอะไรนะที่เป็น
นี่ออกแบบเองหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
โหฝีมือจริงๆผมว่า
ในห้องน้ำอันนี้ลูกค้ารวม
อืมห้องน้ำ
น่าเป็นความภูมิใจของอาจารย์ที่เคยสอนนะ
ใช่ค่ะ
เออ
อาจารย์ก็ได้
นี่ก็นี่
อันนี้เป็นห้องเดี่ยวที่ นี่ก็ห้องน้ำในตัวของ
อันนี้คือสำหรับสองท่าน
ใช่บางทีแบบ
เฮ้ยโหเจ๋งอะ
อืม
นี่แต่ผมเป็นคนกินเหล้านี่ผมอยากจะกินแล้วทิ้งตัวบ้างนะ
ใช่ค่ะ
เออ
อันนี้คือแบบปาร์ตี้เลยยาวๆอะไรอย่างงี้
โหเจ๋งอะ แล้วถ้าเหมาหมดเลยทั้งชั้นเนี่ย
ทั้งฟอร์เหรอ
อ่าหมดเลย
ก็คิดเป็นหัว
อ๋อนับหัวอยู่
เป็นหัวไป
เออก็นับหัว
แล้ว
ง่ายดีใช่
ไปอยู่แล้วใช่ใช่คิด
คือคุณจะมาน้อยกว่าก็ไม่สน
ใช่
คือเราเราเราเอาราคานี้อยู่แล้ว
จะจะเหมา
ใช่เราคิด
ใช่ใช่
อ๋อแต่อย่าให้เกินนี้
เป็นหัว
ใช่
อืม
เพราะว่าทางนี้ก็เมื่อกี้ก็คือที่ออกเมื่อกี้ที่เราขายไม่ได้นะคะ
เข้าทางนี้อ่าฮะ
อ๋อนี่คืออ่ะ
ใช่ก็คือแค่นี้
อืม
ถ่ายหน่อยนี่คือทางเมื่อกี้ที่ขึ้นมา
ใช่ก็ออกทางนี้ก็ได้แบบหลัก
นี่ใช่
เฮ้ยคุณเจ๋งมากนะติ้งผมบอกให้นะฝีมือ
ๆใช่ มาเลยค่ะ
คือมันดูแบบ ใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่านะจริงๆแล้วพื้นที่มันเป็นเหมือนตึกแถวนี่กี่ห้องตึกแถวถ้าตีเป็นสองห้องไหม
โอ้ยอันนี้พื้นที่ข้างหน้าหน้ากว้างสิบหกอะค่ะก็ประมาณสี่สี่สิบหกสามสี่
อ่า ไม่ลึกแต่ได้ยาว
ไม่ลึก ใช่ค่ะพื้นที่แค่ห้าสิบตารางวา
แต่คุณทำได้โหคุณทำได้แบบว่าเจ๋งอะ นี่นะครับก็
ค่ะ อันนี้เป็นส่วนตัว
ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านใดที่มากินแล้วไม่อยากกลับบ้าน สะกิดเลย
โอเค
สะกิดเจ้าของเลย
สกิลเจ้าของ
บอกว่าพี่เจ๊ผมไม่ไหวแล้วช่วยหน่อยผมอยากจะขอพัก
เออ ช่วยหน่อย
ขอพักผ่อนที่นี่
อ๋อเหรอ
เจ๊เจ๊บอกเดี๋ยวเจ๊
อ่
เออเออ
จัดให้อ่า
าเดี๋ยวเจ๊เขาจะจัดให้นะฮะมีห้องนะฮะให้คุณได้นอนกันอย่างสบายเมาไม่ขับ
โอเคโอเคได้ได้เอจ้า ค่ะ
มาไม่ขับใช่
ไม่ต้องกลับบ้านนอนนี่ครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ค่ะ ค่ะ
อ่ะนำลงก่อน
โอเค
นี่ปีกว่าทำเสร็จหมดเลยอ่ะ
อ่า
นี่เป็นเมนู
ใช่ค่ะ
นี่นะครับเมนูของร้านก็เลือกเอา หลากหลาย ทำเองจ้างครัว
ค่ะแม่ค่ะ
ทำเองจ้างครัวแม่ทำเอง
คุณแม่ใช่ ครอบครัวธุรกิจครอบครัว